สวัสดีค่ะ 365 วัน 365 สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้ใหม่อยู่ที่งานกระท้อนหวานของจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดลพบุรีจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ถึง ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาก็เป็นวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของงานประจำปีเลยนะคะ ในงานกระท้อนหวานนะคะ นอกจากจะมีการโชว์แล้วก็กิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับกระท้อนแล้วนะคะ ก็ยังจะมี สินค้าโอท็อปแล้วก็สินค้าต่างๆ มากมายที่มาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ ไข่ปลาหมึกนะคะ ฝนตกก็แม่ข้างหน้า
ค่อยๆ เดี๋ยวลื่น เพราะรถเราเบา เออแปลกเนาะ
ตกแค่นั้นนะ ตรงนี้คือวงเวียนสมเด็จพระนารายณ์นะคะ แล้วก็งานก็คือจะจัดอยู่ตรง วงเวียนขวามือ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ ปีที่แล้วจอดในสถานีตำรวจอะ
จอดตรงนี้เลยเขาจอดกันจังเลยเนี่ย อาจจะเลิกแล้วตรงนี้ไม่มีแล้ว
ชวบชวบ ชวบชวบโว้โว้โว้
จอดไกลจัง
ไปจอดในสถานีตำรวจได้ไหม
ได้
แล้วเราก็เดินออกตรงนั้นอะ จอดรถไว้ในสถานีตำรวจตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวงานกันค่ะ รอด้วย
ข้าม
รอด้วย
จะรถมาก็ข้ามได้ ระวังรถชน
หนูจะพาไปกินของเด็ด อะไรกะละแมไหม กะละแมนี่เขาขึ้นชื่ออยู่นะในเนี่ยเขามาขายทุกปีไปดูไหม ฮะ
ตามไป
มีอะไรที่เด็ดๆอีกคะคนลพบุรีแนะนำหน่อยค่ะ
ก็มีกระท้อนหวานสิคะ ที่เด็ด
เอาอะไรอย่างอื่นนะคะแบบเป็นโอท็อปอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีหลากหลายไป หลายชนิดค่ะ
<laughs>
นานาชนิด ที่คุณจะเลือกซื้อกัน
แล้วควรมาเที่ยวไหมคะ
ก็สมควรมาเพราะมันปี
ไม่ดูกล้องเหรอ
มันมีครั้งเดียวนี่ค่ะ
มีถึง
ดู
มีถึง อันนี้งานนี่จะมีประมาณช่วงไหนนะคะ
ช่วง
ลอยกระทง
กรกฎาไปไอ้มิถุนาไปยันกรกฎา ต้น มิถุนา
<laughs> ไม่ใช่
เขามีสักโหลดนึง
ไม่ใช่
ไม่จะสัมภาษณ์ดีว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชม ภายในงานกันนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็เขามาเดินกันตอนเย็นเรามากี่โมงเอง
เรามาบ่าย
ด้านนี้เป็นขนมลา รู้จักไหมขนมลาอร่อยนะ ซื้อไปเลยไหม เอาแบบนี้หรือเป็นแบบนี้
ไม่รู้
เอาแบบนี้นะ เอาแบบกรอบอย่างนี้ใช่ปะ อันนี้สองอัน อันนี้ค่ะขอถ่ายหน่อยนะคะ
ไม่เคยเห็น
แม่ไม่เคยกินขนมลา
ไม่เคยกินขนมอย่างนี้ด้วย หาดูยาก
อันนี้มาทุกปีไหมคะที่นี่ มาทุกปีใช่ไหมอืม นี่
คนม้วนเนี่ยไหนก็ดูตรงนี้ น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ ชอบดูซะแล้ว
อ่ะ โอเค
ทะเลดอง อร่อย ลองไหม มาเลย
อย่างกรอบ
เขาถามบอกเขา เอาแบบกรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวเราขายใจมันหมด
อ๋ออันนี้เขาบอกอันนี้มันเป็นอันนี้ รู้อันนี้ไหม เอาอันใหญ่เลยไหมนี่ไงอันใหญ่ไปเลย อันเดียวไปเลยเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วในน่าจะกำลังกิน นี่อันนี้กำลัง เท่าไหร่คะ362ได้แล้วไปกินทุเรียนกันนะคะ แบบนึงนะคะ อืม
สายไหม
กินอะไรอ่ะ นี่ไง
อะไร
กินไข่ปลาหมึกอ่ะ แม่ไม่กินใช่ปะล่ะ
แม่ไม่กิน
อันนี้เล็กแยกน้ำจิ้มหรือว่าจะราดใส่ถ้วยก็ได้
เอากล่องเล็กแยกน้ำจิ้มก็ได้ค่ะ
กล่องเล็กแยกน้ำจิ้มนะคะ อันนี้คือสาหร่ายโคนองุ่น ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกนะคะ ข้าวเมา
จ่ายตังค์ก่อน
สำหรับทางด้านนี้ก็เป็นโซนต้นไม้นะคะ ก็จะอยู่แยกกับพวกอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต้นไม้กันค่ะ ฝรั่งแดง
ก็ทำยาวทำเยอะก็มีแค่นี้
ฝรั่งแดงอยุธยา ไม่เคยเห็น
ซ้อนเนี่ย
ใช่
ซ้อน
แม่พุทธซ้อนอ่ะ
ไม่มีอันนี้ก็มีแต่ผลไม้กิน
อันนี้ ผลไม้
เดินคนเรา
สวยมาก
ไหนกระท้อนปุยฝ้าย
นี่กระท้อนปุยฝ้าย นอกจากลูกนะคะที่มีจำหน่าย
ลิงปิง
เป็นโลแล้วก็มี ต้นด้วยนะคะ เผื่อใครจะแบบว่าไปปลูกที่บ้าน
ทุเรียนเทศอะไรวะ ถามได้นะครับ ปีเดียว2 โล 100 3 โล 100
4 โล 100นะคะ ตรงนี้
วันนี้วันสุดท้ายเนาะ
อ่ะลองชิม
ชิมเลย
แม่ถือครึ่งหนึ่งก่อน
ถือให้
ไหนถือให้บอกชิมเลย
อร่อย ดูก่อนแหละ อย่าไปกลืนเม็ดอันใหญ่
เม็ดเล็กกินไปแล้ว
เล็กแม่กลืนแล้ว
หวาน หวานอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ชิมกระท้อนแล้วนะคะ สดๆจากสวน สำหรับทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นเวทีจัดแสดงกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับกระท้อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเริ่มกิจกรรมช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะคะ ตรงนี้เป็นโชว์ส้มตำกระท้อนเวียดนามป้าแดงค่ะ ตรงนี้เป็นวุ้นกระท้อนนะคะ
วุ้นสองกะ
เรียกว่าอะไรนะคะ
วุ้นสองกะ
วุ้นสองกะ
กระท้อนกะทิ
อ๋อค่ะ เป็นกระท้อนกับกะทิ
พอออกมาก็ได้สามรสค่ะ หวานมันเปรี้ยวนิดนึง
อืม ค่ะ เป็นวุ้นสามรสนะคะ หวานมันแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะคะ
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของกระท้อน จะไม่หมดเปรี้ยวจะเหลือนิด
อ๋อ โอเค น่าทานมากค่ะ
วุ้นสองกะเดี๋ยวมาลองทานนะคะ มีให้ชิมนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ลพบุรีค่ะก็เป็นการส่งเสริมนะคะทั้งผู้ประกอบการผู้ผลิตนะคะแล้วก็เกษตรกรนะคะแล้วก็เป็นการเผยแพร่อัตลักษณ์นะคะในส่วนของท้องถิ่นต่างๆด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะทำเมนูในรูปแบบไหนมานะคะเยอะแยะมากเลยวันนี้นะคะทั้ง10ทีมค่ะก็มีกลุ่มผู้ใหญ่อ้อยหมู่8ค่ะตำบลนิคมสร้างตนเองค่ะแล้วก็มีชุมชนยุวชน ไทยรามันวัดอัมพวันลพบุรีค่ะแม่บ้านเทศบาลตำบลกกโก มาด้วยนะคะแล้วก็มีศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลนะคะแล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนค่ะร่วมสมัยตำบลถนนใหญ่ค่ะมี
เสน่ห์กระท้อนเมืองระโวประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โหชุดสวยงามมากตะกี้แอบเห็นคุณตาถือป้ายและยังเต้นแรงด้วยนะคะ วุ้นกระท้อนใช่ไหมคะนี
ขอบคุณค่ะ
่ นะคุณตาขึ้นมาเต้นด้านบนด้วยไหมขึ้นมาลำมาฟ้อนด้านบนด้วยไหมคะ
เดี๋ยวเราไปชิมส้มตำกระท้อนกันนะคะ
อ๋อตะกี้คุณตาเกือบขึ้นแล้ว แต่เบรกคุณตาขึ้นไหม ขึ้นมาบนเวทีใจแทนกรรมการมากวันนี้ท่านจะกลับไปทานข้าวที่บ้านหรือไหมคะ <laughs> ท่านบอกว่าอิ่มพอดีแล้วนะแหมวันนี้ชิมไปเยอะเลยนะคะนี่แหละข้าวเย็นเลยทีเดียวนะคะเป็นไงบ้างคะคุณพี่เป็นยังไง ให้ผู้เข้าประกวดทั้ง 10 ทีมด้วยค่ะ วันนี้ทุกท่านทำได้ดีมากๆเลยนะคะ อาหารทุกเมนูรังสรรค์มาด้วยหัวใจจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูจากแบบ ผลไม้อะนะในท้องถิ่นของเราอะเป็นผลไม้ที่ขึ้นแล้วก็มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีนะคะ กระท้อนนั่นเองนะคะ
ทิ้งท้ายบรรยากาศยามค่ำคืน ใครพลาดงานกระท้อนปีนี้ ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย